วันนี้ก็จะมาทำคลิปนะครับ พอดีทำโรงเสร็จใหม่นะครับผม ก็จะมีพื้นที่ไว้ครอบไก่นะครับปึ๊บแล้วผมจะเททรายหมดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นล็อกผสมครับสามล็อกนะครับ ในล็อกก็เนี่ยเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวต้องมาเก็บวันนี้ก็สั่งทรายมานะครับ อันนี้ก็แดดมันส่องเยอะผมก็เอากระเบื้อง มา มายิงปิดไปนะครับกันแดดนะครับ ก็เปิดไว้เฉพาะ ที่มันไม่มีแดดนะครับมันจะได้ไม่ร้อนนะครับ ก็จะมีทริคมาสอนสำหรับมือใหม่นะครับ ใครที่เลี้ยงไก่แบบ แบบแบบแบบประมาณผมนะครับทำโรงประมาณผมเนี่ย ก็จะมีทริคมานิดนึงคือแบบ ก็กันไม่ให้น้ำออกน้ำเข้านะครับกันให้ดีนะครับ อันนี้ที่ช่างทำไว้ไม่ดีผม ผมก็มาเสริมนะครับ ซื้อกาว กาวซีเมนต์มาแปะเสริมนะครับ เพื่อไม่ให้มัน น้ำมันเข้าหรือ หรือน้ำมันออกนะครับผม ก็มีทริคก็คือก่อนจะเอาทรายลงนะครับ ก็เอา ปูนขาวนะครับผสมกับ ปูแดงนะครับผม ปูนขาวก็จะฆ่าเชื้อโรคนะครับปูนแดงก็จะฆ่าไรฆ่าสัตว์ สัตว์เล็กๆนะครับพวกไรพวกอะไรประมาณนี้ครับแต่ไม่เป็นอันตรายต่อไก่ครับผสมกันนะครับ สาดรองพื้นไปก่อนนะครับ สาดรองพื้นไปก่อนแล้วก็เอาทรายมาลงนะครับ ตอนเอาทรายมาลงมันก็จะฟุ้งหน่อยก็หาที่ปิด ปิดปากปิดจมูกให้ดีนะครับผม ก็ต้องเซฟตัวเองนะครับ มันก็ไม่ค่อยดีต่อคนนะเป็นสารเคมีนะครับแต่กับไก่ไม่เป็นไรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็มาสอนทริคสำหรับมือใหม่นะครับส่วนใครที่รู้แล้วก็ ไม่เป็นไรนะครับส่วนใครแบบไม่ชอบขี้หน้าผม <laughs> ก็ไม่เป็นไรครับไม่ว่ากันนะครับอันนี้ก็โรงใหม่ผมประมาณนี้ครับงบประมาณหกหมื่นสามพันนะครับแต่พอดีช่างเก่ามันเทงานผมก็จ้างเพื่อนมาทำเพิ่ม ก็โดนไปอีกประมาณหมื่นห้านะครับ ซื้อทรายซื้อป้ายซื้อ อะไร <laughs> จะพูดว่า ซื้อทรายซื้ออะไรมาลงเพิ่มอีกก็โดนอีกประมาณ เกือบสองพัน ก็อยู่ประมาณแปดหมื่นเจ็ดแปดหมื่น ก็ถือว่าแพงไหมมันก็แพงอะนะแต่มันก็โอเคนะ ไอ้ตรงนี้ที่ว่างๆผมเคลียร์ไว้ผมจะ เอาหญ้ามาลงนะครับ เราจะใช้หญ้าลงหมดนี่เลย ไก่ก็อยู่บนนั้นนะครับอันนี้ว่าจะครอบไก่รุ่นเพราะปีหน้าผมจะทำไก่เก็บนะครับ ใครผ่านมาก็แวะเข้ามาดูได้นะครับ จะทำไก่เก็บหมดเลย เดี๋ยวจ้างช่างมา ใส่นี่ใส่พยางนะครับ แบบรูดได้ปิดนี่นะครับ ตอนเช้าก็จะเปิดทั้งวันนะครับพอตอนกลางคืนเราก็จะปิด กันลมกันน้ำค้างให้มันนะครับ เช้ามาแล้วก็ อันนี้ก็เป็นทรายนะครับ เอาลงมากินหญ้าครอบกินหญ้าปุ๊บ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  แล้วเก็บพรมไปไปตากไปเอาขี้ทิ้งนะครับ เสร็จแล้วเราเอาไก่เข้ามาอยู่บนทรายนะครับ อยู่บนทรายให้น้ำให้ข้าวนะครับ เราก็ไปทำงานต่อได้นะครับผม โปรเจกต์ก็ประมาณนี้นะครับ ปีหน้ามันก็จะสบายขึ้นเพราะว่าเรามีพื้นที่ เพียงพอนะครับ ที่แรกผมก็กะทำโล่งหมดเลยนะครับ โล่งหมดเลยเนี่ย แล้วสุดท้ายผมมานั่งดูแดดตอนเช้านะครับ แดดมันส่องส่องจัดมากเลย ผมก็เลยเอากระเบื้อง กระเบื้องเหลือๆเนี่ย ไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มนะ มายิง ยิงหมดเลยเนี่ย ยิงกันแดดนะครับ ที่จริงมันโล่งหมดเลย กระเบื้องมันยิงหมดเลย มันจะได้แดดไม่เข้านะครับ อะไรทำได้ก็ทำครับ อะไรทำไม่ได้ก็จ้างเพื่อนทำนะครับ อันนี้ฝีมือเพื่อนนะครับ นี่ที่ติดเพิ่มเนี่ย โอเค ก็ฝากติดตามนะครับ ปีหน้าก็จะมีไก่เยอะมาก เพราะว่า สี่ห้าแม่ครับ ก็มีลูกทุกแม่นะครับ ก็จะครอบหมดเลยเนี่ย ครอบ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 เลย โอเค ฝากติดตามครับแค่นี้นะครับผม ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ